สวัสดีตอนเช้านะคะ Artist in the Kitchen วันนี้นะคะ เราก็มาดูกิจกรรมประจำวันนะคะ ของสองศิลปินนะคะที่อยู่ในครัว ตื่นเช้ามาก็ออกมารับพลังแสงอาทิตย์นะคะ ทุกๆเช้าเนี่ยก็จะมาออกกำลังกายนะคะ เดินบ้างวิ่งบ้างซนบ้างนะคะ แล้วก็จะตากแดดยืดเส้นยืดสายอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็เข้าสู่วัยกลางคนแล้วอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงก็เลยต้องลุกขึ้นมาดูแลตัวเองนะคะ รับพลังแดดตอนเช้าๆเนี่ยร่างกายก็จะกระชุ่มกระชวยนะคะทำงานได้ยาวนานขึ้นนะคะ ขยับแข้งขยับขานะคะ เพราะว่าเราเนี่ยเป็นสายกินนะคะ เพื่อนๆก็เลยจะต้องดูแลตัวเองนิดนึง
นี่นะเว้ย
ผู้ชายทำอะไรคะผู้ชาย
เนี่ยมาเช็คดูว่าดีปีมันออกหรือยัง
ใครทำสวนไหนเอาดีปีให้เพื่อนๆดูหน่อย
นี่
ไหนไหนดูหน่อยสิ
ขึ้นมาเฉยเลยเนี่ยดีเรียกดีปรีนะเนี่ย
ไหนไหนดูสิโอ
เนี่ย้
นี่ไงที่ว่าเราทำแกงนะคะเพื่อนๆ
เป็นในเรียกว่า เครื่องเทศ
เครื่องเทศโอ้คุณที่ว่าปลูกเครื่องเทศขึ้นเยอะแยะเลย
ราคาแพง ราคาสูงมาก
อันนี้คือดีปรีนะคะ ต้นดีปรีเราได้จากไหนนะตอนนั้นเราซื้อจาก
ซื้อจากไอ้เน็ตนี่แหละ
อ๋อเราสั่งต้นดีปรีมาจากป่าละอู
อ๋อนี่ไม่ใช่ที่นี่กระปู
แล้วก็มีใบชะพูด้วยนะคะ
ไม่ได้ครับ
นี่ครัวแห่งรักมีใบชะพูด้วยสวยๆเลย แล้วก็นี่นะคะกะเพรานะคะ เรามีกะเพราป่ากะเพราแดงแล้วก็กะเพราขาว มีหมดเลย นี่นะคะ ผักของเรานั่นเอง นี่หน้าตา
เราต้อง
ต้นกระพงกะเพรามีหมดเลยนะคะ
ดูแลมันนะ
มี ใบยอดมะตูมด้วยใช่ไหมคะเขาเรียกว่าอะไรนะ สะเดามาเล
จะเอามาเลย
ตรงนู้นนะคะคุณที่ว่าทำสวนอยู่มีสะเดามาเล อยู่ด้านหลังต้นใหญ่นั่นคือสะเดามาเลนะคะ ไว้กิน
แต่ง
กับแกงได้ ตกแต่งก่อน มีต้นพริกด้วยใช่ไหมคะ ใบเตย นะคะวันๆเขาก็ ทำสวนครัวรั้วกินได้แถวนี้ละค่ะ มีกะเพรานะคะ แล้วก็มีพวกผักชีฝรั่งผักชีลาวมีหมดเลย นี่นะคะ มีกระพงกะเพราเรียบร้อย ไว้ทำอาหารอร่อยๆนะคะ แล้วก็มีโรสแมรี่ไว้ทำนะคะ อาหารฝรั่งนะคะ โรสแมรี่นี่ดูเหมือนจะดูแลง่าย แต่ก็ดูแลยากนะ ดูแลไม่ดีก็จะเป็นราขึ้นมานะคะ เผาก็ออกดีมาก แล้วก็ สรรพสัตว์ทั้งหลายก็จะมาใส่ที่ต้นไม้ ที่สวนครัวแห่งรักนะคะ
ต้องจัดการ
กะเพราเยอะนี่อยากกินผัดกะเพราเลยวันนี้ ใบชะพูนะคะ ก็ไม่ได้ซื้อ เวลาคุณลูกค้าสั่งแกงปูใบชะพูก็คือเป็นใบชะพูที่เราปลูกเองนะคะ คุณทิวาก็จะทำ อะไรนะเขาเรียกบ้านให้ดีปี ให้เขาไต่ตรงนี้ได้ไหมอ่ะ ให้เขาไต่ขึ้นมาตรงนี้ขึ้นมากับ
มันไม่มี
ไม่เป็นไร ขึ้นมากับน้องกุหลาบได้เลย พันกันขึ้นมา นี่ดีปลี ดีปลีหน้าตาแบบนี้นะคะ เราก็จะเอาไป ทิ่มเครื่องแกงเวลาเขาสุกแล้วใช่ไหมคะคุณที่ว่า
ใช่
เวลาเขาแก่ก็ไปทิ่มเครื่องแกงนะคะ เป็นสมุนไพรแล้วก็จะทำให้แกงใต้ของเรานะคะ มีรสชาติร้อนแรง ส่วนนักเรียนนะคะ ถ้ามีความรู้สึกว่าคือเฮ้ยอยากได้ดีปลีนะคะ ก็สามารถไปดูที่ตามอะไรนะคุณที่ว่าร้านยาเนาะ
ยา
ร้านยาสมุนไพรจีนไทยอะไรพวกนี้นะคะ เขาจะมีตัวดีปลีนะคะ นักเรียน สามารถไปซื้อมานะ
อันยา
เพราะว่าที่เป็นสดๆเดี๋ยวนี้จะหายากนะคุณที่ว่าเนาะเพราะว่าคนไม่รู้จักว่าเอามันมาทำอะไรได้บ้างจริงแล้วมันอยู่ในเครื่องแกงใต้นะ
ใช่
มันจะกินแล้วเราจะรู้สึกว่ามันเป็นยามาก
ร้อนแรง
และนี่คือดีปลีที่สุกแล้วเห็นไหมสีมันจะออกส้มๆเหลืองๆแดงๆนะคะ อันเนี้ยเอาไปทิ่มเครื่องแกงได้ก็คือตำเครื่องแกงภาษาใต้บอกว่าทิ่ม เครื่องแกงใส่ดีปลีนะคะ นี่ สามารถมากินได้ แต่ถ้ามันออกเยอะๆนะคะ นักเรียนถ้าบ้านใครปลูก ก็เอาไปตากแดดนะแล้วก็สามารถเก็บไว้นะคะ ได้ยาวนานนะ
ดอกไม้ให้คุณนะครับ
เดี๋ยวนะคะ คุณให้ดอกอะไรดิฉันคะ
ชะพู อันนี้กินได้ด้วย
ใบชะพู
แกงอร่อยด้วยนะ
โอ้โห อันนี้ต้องแกงอะไรอ่ะทำเมี่ยงไหม
เมี่ยงก็ได้แกง
ทำเมี่ยง
ใบชะพูก็ได้หรือว่าแกงคั่วโอ้เยอะแยะเลย
แกงปูโอ้แกงคั่ว
อร่อยมากแล้วกินแกล้มเป็นเมี่ยงเป็น เมี่ยงคนเมี่ยงคำแกงเนื้อก็ได้โอ้ได้หลายอย่าง
ใส่แกงเนื้อก็ได้ไหมคะ ไอ้ถ้าแกงหมูสามชั้นใส่ชะพูจะอร่อยไหม
อร่อย ก็ได้อยู่นะ ก็เหมือนแกงคั่ว แต่เป็นหมูเท่านั้นเอง
น่ากินอยู่นะ
แกงคั่วใบชะพู
ป้าถือไปนะเดี๋ยวยิ้ม 1 2 3
ชะพู